สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง Sportbar News ค่ะ วันนี้มาอัปเดตโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ฤดูกาล สองพันยี่สิบสองสองพันยี่สิบสาม ในสัปดาห์ที่ สามสิบสี่ ค่ะ สำหรับโปรแกรมวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ เริ่มเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที คริสตัลพาเลซพบเวสต์แฮมยูไนเต็ด ถ่ายทอดสดทางช่อง True Premier Football หนึ่ง และ True Premier Football สอง ส่วนเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ ไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียน พบวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์ ถ่ายทอดสดทางช่อง True Premier Football หนึ่ง และ True Premier Football สอง เบรนท์ฟอร์ดพบ Nottingham Forest ถ่ายทอดสดทางช่อง True Premier Football สาม และ ไอ ดี Station ช่อง แปดเก้าสี่ ส่วนวันอาทิตย์ที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ เวลา ยี่สิบนาฬิกา แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบแอสตันวิลล่า ถ่ายทอดสดทางช่อง True Premier Football หนึ่ง ฟูแล่มพบแมนเชสเตอร์ซิตี้ ถ่ายทอดสดทางช่อง True Premier Football สอง นิวคาสเซิลยูไนเต็ดพบเซาท์แฮมป์ตัน ถ่ายทอดสดทางช่อง True Premier Football สาม บอร์นมัธพบลีดยูไนเต็ด ถ่ายทอดสดทางช่อง True Premier Football แปด และ ไอ ดี Station ช่อง แปดเก้าสี่ และเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ ลิเวอร์พูลพบท็อตแนมฮอตสเปอร์ ถ่ายทอดสดทางช่อง True Premier Football หนึ่ง และ True Premier Football สอง ส่วนโปรแกรมการแข่งขันคืนวันจันทร์ที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ เวลา สองนาฬิกา เลสเตอร์ซิตี้พบเอเวอร์ตัน ถ่ายทอดสดทางช่อง True Premier Football หนึ่ง และ True Premier Football สอง และโปรแกรมการแข่งขันในคืนวันอังคารที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ เวลา สองนาฬิกา อาร์เซนอลพบเชลซี ถ่ายทอดสดทางช่อง True Premier Football หนึ่ง และ True Premier Football สอง ค่ะ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ฤดูกาล สองพันยี่สิบสองสองพันยี่สิบสาม ประจำสัปดาห์ที่ สามสิบสี่ ที่ Sportbar News นำมาอัปเดตและนำมาฝากให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังในวันนี้ค่ะ